โภภวันตุเม มีเตภาวหติพุทธมาอาอุนาโมพุทธายาเวรทโยเวรโคนายัง เวรหิงสาเวรทาสีเวรทาสาเวรทิโยพุทธสัมมานีมามาพุทธสัสวะหุมสมติชามีเพ่งเพ่งพาพาหาหาเทเร อ่ะได้เวลาดูดวงแล้วพวกเจ้าทั้งหลาย เข้ามากันได้เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ เอาเร็วเข้า ขอบคุณครับสำหรับหัวใจส้มนะเออนะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้นพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามเข้ามาได้เลยนะครับนะ ขอบคุณนะครับนะสำหรับหัวใจส้มนะครับนะมากันรัวๆนะจัดของขวัญมาคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้นเพียงเท่านั้นนะ เราก็จะมาดูดวงกัน นะ เข้ามากันได้ นะเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะแชร์กันออกไป นะ เรามาดูดวงกันนะครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้นนะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ของขวัญจัดมา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้น นะ มันคงจะมีสักชิ้นนะเออ นะ เอาเร็วสิเข้ามากันกดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ บอกให้เจ้ามาดูดวงกันเร็วเข้า เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามจัดของขวัญมา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้น นะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามเข้ามาได้เลยนะการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภการเดินทางนะ อืม เร็วเข้า <coughs> นะเข้ามากันได้ วัน ขอทราบสุขภาพช่วงนี้ครับ สุขภาพมันมีเหมือนกับอารมณ์เครียดๆซ่อนอยู่ภายในมันเป็นสองดาบให้ระวังปวดลูกตานะ ระวังปวดลูกตาเนี่ยเห็นไหมมาในนี่คนนี้โดนปิดลูกตาไว้ระวังระวังปวดลูกตาแล้วก็ระวังธาตุลมธาตุลมก็คือธาตุดาบแล้วก็ลูกตาสองอย่างให้ระวังไว้ให้ดีปวดตาปวดหัวทำนองเนี้ย นะคุณวัดนะ เข้ามากันได้เร็ว คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม ของขวัญจัดมา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะจัดของขวัญมานะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อย่างนะจัดมาครับนะ กดแชร์ออกไป นะเข้ามากัน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนดูดวง